เป็นยังไงบ้างแม่ชอกะเช อี พี สี่
ว้ายต้องบอกเลยว่า เขามีการ research
อ่ะยังไง
เขาพูดถึงเรื่องแบบการท้องในวัยเรียน
อ๋อ
เรายังไม่รู้ว่าปมนั้นคืออะไร
แต่เป็นเราต้องเข้าใจบริบทของสังคมต่างจังหวัด
อืม
การนินทาการการแบบป้าข้างบ้าน
จริง จริงๆนี่ว่าแบบมันไม่ใช่แค่เฉพาะคนอีสาน
อืมเป็นหมด
เป็นหมด
แต่แต่เขาต้องเข้าใจว่าบริบทของคนต่างจังหวัดอ่ะมันจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงรู้จักกันหมด
อืม
มันจะไม่ค่อยต่างคนต่างอยู่เหมือนอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยจะเป็นแบบบ้านใครบ้างไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่แต่สังคมต่างจังหวัดอ่ะหมู่บ้านเดียวกันมันจะเป็น
อืม เออ
feel แบบ ไปมาหาสู่รู้จักกันหมดมีอะไร
อืม
ร้านเก่าเป็นจังใดเยี่ยงสังจังสีเป็นใจ
เออโอ้ยหนูจะเป็นกระเทยบ่เออ
เออเออ เป็นไปหมด
ไม่เป็นหมด
แล้วเขาก็เล่าถึงเรื่องความเหมือนท้องไม่พร้อม
เขาไม่พร้อม
แล้วน้องก็ไม่มีทางออกอันนี้อันนี้จากที่เดานะจากที่เดาอันนี้เรามันยังไม่อาจจะยังไม่เฉลยไม่หมดก็คือน้องฆ่าตัวตายหรือเปล่า อาจจะ
คือเราไม่รู้ว่าจริงๆกับน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม
คือดูเป็นคนเรียบร้อยด้วย
ใช่
น้องอาจจะโอ้ยไม่อยากจะคิดภาพไกล
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะทำประเด็นสังคมที่มันแบบแตกแตนจนทำให้เรารู้สึกแบบสงสารน้องขึ้นมาก็ได้แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
พูดถึงนี่ก่อนดีกว่า
อืม
การเลือก location
อ่า
ก็มีความแบบอีสาน มีความแบบ
อืม
symbol ต้นดอกคูณ
<laughs> หลายสิ่งเนาะเลือก location ได้ดี
เลือก location แบบดูแบบ เนี่ยอีสานอีสาน
เออการวิ่งขับรถหนีหมาไล่
เออ เออ แล้วก็บ้าน
อ่า
บ้านที่มันแบบ รู้เลยว่าไม่ไม่ได้แบบว่าแค่แบบ อยากให้ได้เป็นได้โลอีสานนะแต่ว่าก็ไปถ่ายแถวแถวแบบ
อืม
ออกไปชานเมืองกรุงเทพนิดนึงก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่นิดนึง
อ่า
เออ แต่ว่าแต่ก็พูดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคนอุดร
อืม
ก็ใช้ภาษากลางซะส่วนใหญ่
อ่า
เออ คนอุดรใช้ภาษากลางเยอะนะ
ใช่
อืม
ไม่เอาเอาเราพูดตามจริงนะว่าคนอีสานไม่ได้พูดภาษาอีสานเป็นทุกคนเพราะว่าสมัยเรียนเนี่ยก็เจอมีเพื่อนที่บ้านไม่ได้พูดภาษาอีสานเลยแล้วเขาก็พูดไม่ได้ด้วยพูดก็จะพูดเป็นเพี้ยนพูดตก
อืม ไม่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 พูดภาษาอีสานเลย อืม อืมอืม
แบบว่าตกไทยลาวอะไรอย่างเงี้ยผสมผสม
อาจจะเป็น feel ขอนแก่นแบบ
อ่า
อ่า มีมีแบบเขาเขาเรียกสำเนียง <laughs> ภาษาขอนแก่นภาษาบข
ใช่ แล้ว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 เราต้องบอกว่าอีสานน่ะแล้วแต่ละอีสานแต่ละจังหวัดสำเนียงก็ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เราก็เลยมันมันจะพูดไม่ได้เต็มปากว่า
เต็มร้อยว่าต้องพูดต้องพูดแบบ
สำเนียงที่คำว่าอีสานอ่ะมันแบบไหน
อืม
เออเพราะว่ามันหลายภาคพื้นก็แตกต่างกั่นไปอืม
ใช เออ แต่ว่าคนที่เล่นเป็นแม่เป็นอะไรก็ก็ดี
โอเค
แต่แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าจะเอาแบบ ถ้าจะเอาเป็นคนที่เป็นแม่แบบพูดอีสานเลย หรือว่าคนที่แบบเมื่อกี้ทำร้ายร่างกายเป็นคนอีสานเลยแบบ
อืม อืม
มาเล่น ก็จะอินไปอีก
อืม
แต่ทีนี้พอพอมานั่งคิดดูแบบ หลังจากซีรีส์จบอะก็คิดว่าเออแต่เขาก็เลือกพื้นที่เป็นอุดรนะ
อืม อ่า
ซึ่งอุดรบาง เขาไม่บางจุดอะเขาก็แบบ
อืม
เขาก็ใช้ภาษากลางส่วนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อืม
มันก็แล้วแต่ที่แต่ว่าพื้นที่ location ต่างๆอะถือว่าเลือกมาได้ ความเป็นอีสานอะใกล้เคียงเลย
อืม
หญ้าแห้งเอย
อะไรเอ่ยถุงนา
เออแต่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 ไม่ได้หมายถึงว่าหญ้าแห้งทั้งหมดนะหมายถึงว่าหญ้าแห้งขอบทางแล้วก็มีทุ่งนามีต้นคูน
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งมันทำให้เราคิดถึงบ้าน
อ่า
อื
feel นั้น
ม feel นั้นแล้วก็อยากจะอวยอย่างหนึ่ง เขาเลือกเสียงเอฟเฟกต์ดี
อ่า เขาเขาเป็นเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นกิมมิคของเรื่องเพราะว่า
อืม
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับว่าพระเอกเป็นเจ้าของบริษัทเกมเนาะเขาเลยทำ
อืม
sound ให้มันดูน่ารักแบบ
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
มีมีความเสียงเหมือน sound ของเกมอะ
อืม
เกมเหมือน feel เหมือนมาริโอเหมือนนั่นนี่แบบ
อืม
น่ารักอะไรเงี้ยอืม
ก็ถือว่าทำได้ดีส่วนเคมีก็ <laughs> น่ารักอีกแล้วโอ๊ยตายแล้ว
เคมีมันแตกแตนจริงๆ ฟอสบุ๊คคือ oh my god
ไม่รู้จะพูดยังไง
number one เออการแสดงต้องบอกว่าดีมากๆเพราะว่า
เรื่องเนี้ย เท่าที่ดูมา
อืม
เป็นเรื่องที่ทำการ research ตั้งแต่ต้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ stream เกม
อืม
การแบบ ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม
ทำ เกมคอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็
อ่า
เคมีน้อง
ดีมาก คือมัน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 ก็ด้วยความว่าตัวตนจริงๆเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยแหละเออแต่แต่สิ่งที่มันว้าวก็คือเขาเล่นเป็น
ไม่รู้จะว่าไง อื ม เขาเล่น
ต่างวัยได้เหมือนมากเพราะว่าพอจริงเขาคือเป็นเพื่อนกันวัยเดียวกันแต่มันเล่นด้วยความให้คนหนึงให้
ที่สุด อื ม
feel อบอุ่นเหมือนเป็น daddy แต่อีกคนนึงก็เป็นแบบเหมือนเด็กฝึกงานจริงๆ
อืม แบวแบว
อืมเล่นมันสัมผัสได้ว่าเออเขาแบบ เขาเขาเขาเรียกอะไรสร้าง character ขึ้นมาให้ตัวเองได้ได้แบบ รู้สึกได้ว่าเป็นตัวละครตัวนี้
อืม อ่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะแบบอยากจะพูดนะว่าเนี่ยชอบ
อืม
ตรงที่แบบ การที่แบบมีการแบบ เอ่อมีการแซวกันมีการแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบบูกี้เรื่องแบบท้องก่อนวัย
อืม อ่า
เปิดประเด็นให้ละ
ใช่
แสดงว่าเรื่องเนี้ยมันต้องแบบ
ที่ ค่อนข้างจะต้องลง detail ว่าเอาจริงแล้วน้องโดน
เออ คนมองขนาดไหน
โดน อ่าแล้วแล้วแล้วการที่น้องท้องจริงๆมันมาจากปมอะไรหรือว่ามันจะเล่นพีคไปถึงโดนข่มขืนหรือเปล่า
อืม ก็นั่นไงนี่ยังไม่กล้าพูดไง
อ่ามันก็
แต่นี่ก็แอบคิดแล้วว่าเอ้ยจะยังไง
จะขนาดนั้นไหมเพราะว่าน้องก็พูดมาแล้วว่าเขาไม่เคยล่วงเกินเคยแค่จับมือกันเป็นความรักใบใส
อืม อื ม กลาย แล้วทีเนี้ยกลายเป็นแบบเขาต้อง
โดนบูลลี่โดนโดนสังคมประณามตีตาว่าผู้หญิงคนนี้ท้อง
ดูบูลลี่ว่าแบบ
กับผู้ชายคนนี้
เพราะตัวเอง
แล้วคนนี้ก็เหมือนกับเป็นเพราะอ่าเชทำให้เขาท้องแล้วเขาอาจจะแบบว่ารับไม่ได้เลยใครฆ่าตัวตาย
อืม
คนก็เลยคนก็เลยรังเกียจ ก็เป็นเหตุผลว่าดาวจะต้อง ละหก เป็น
แล้วโหระโหนมากรุงเทพ
ไปอยู่ไม่อยากกลับบ้าน
จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะพูดมาก
อืม
แต่เพราะเรื่องเนี้ย
เพราะว่าอยู่ไม่ได้เพราะคนคนเหมือนแบบคนบูลลี่คนตีตราว่าเขาเป็นคนบาปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตายตายตายทำดีทำดีทำดีอ่ะปรบมือ
โอ้ยมันแรงอยู่นะ เออ ไม่ก็แต่แต่ก็ต้องดูว่าต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อว่าว่าว่าปมนี้จะถูกคลายยังไงแต่ว่าถ้าเล่นดราม่าข่มขืนก็ค่อนข้างแรงทีเดียว
อืม ก็ถือว่าจี
แต่แต่
เอ็ม เอ็ม เขาก้าวข้ามแบบคำว่า why
ไม่ต้องต้องว่า อ่าเป็นค่อนข้างเล่นประเด็นสังคมได้หลายเรื่องทีเดียว
เป็น why ที่ drive สังคม
อืมหลายๆประเด็นเขาพูดออกมาหลายประเด็นมากเออ
อืม อืม
ก็น่าติดตามค่ะแล้วก็อ่าล่าสุด ก็เริ่มแบบว่าอ่าแฮชแท็กอะไรก็เริ่มขึ้นอันดับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยกับชอกะเชนะคะ เราคิดว่า อี พี ต่อๆไปก็ยิ่งจะแบบแตกแต่รอวันที่แบบร้านร้านแฮชแท็ก แตกนะคะเพราะว่าเพราะว่าเชียร์มากเรื่องนี้อยากให้
ใครที่
mass มาก
ใช่ไหมใครที่ดูเราอยู่
อืม อืม
แล้วหิวหิวก็อย่าลืมหาของกรุบกรอบมากินนะ
<laughs> โอเค
<laughs> หาของหาของกรุบกรอบมากินแล้วจะรู้สึกว่าดูซีรีส์ได้เพลินยิ่งกว่าเดิม
อ่าเออแต่แล้วก็
อ่า
อ่ะอยากอยากชมอ่าเขา
ผู้กำกับเหรอ
อยากชมทุกเรื่องเลยอ่ะ มันดี
ช่วงเนี้ยดีจริง
ดี
ดีจริง ยังไม่เห็นเรื่องไหนบ้ง
<laughs> จริง
ยังไม่มีเรื่องไหนที่แบบบ้งจนแบบจะต้องด่าจะต้องหยุด
ใช่ จี เอ็ม เอ็ม คนทำไม่ดีนะในแง่ของการผลิตผลิตเอ่อผลงานน่ะ แต่ไม่ไม่ค่อยดีในเรื่องอื่นๆที่เขาดราม่ากันนั่นแหละ
เออ
<laughs> ในเรื่องเอาเปรียบผู้บริโภคอะไรเงี้ยก็เออก็ฝากด้วย
เอางี้นะ ทุกคนที่ติดตามเรา
<laughs> อ่า
คนอื่นเขาจะลุ้นว่าเอ้ยมันจะแบบมันจะมันจะมีดีช่วงไหน
อ่า
ละครเรื่องเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้จะมีดีช่วงไหน
อ่าอ่า อ่า
ทุกคน ตามพวกเราดีๆว่าเรื่องไหนที่เราจะสาบ
<laughs> เฮ้ยแต่แต่ทั้งตั้งแต่เปิดช่องมายังไม่เคยบ้าเรื่องไหน
ยังไม่มียังไม่มี
มีแต่เรื่องดีว่ะ
แสดงว่าเราเป็นคน taste ดี
เออเรา taste ดี
เราเป็นคน taste ดี
อะไรที่เรา react แล้วแสดงว่าดี
จริงๆเรา จริงๆอ่ะทุกคนเดลดาบอกเลยนะว่าเดลดามาจับผิด
<laughs> อ่า
แต่ปรากฏว่า
จับถูกตลอด
<laughs> ดีทุกเรื่องเลยอ่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะฝากติดตามช่องเหมยลี่แล้วก็ฝากกด
<laughs> อ่า อืม
subscribe ช่องเด่นระดาด้วยนะคะเด่นก็จะไปเมนใต้คลิปไว้นะคะติดตามเราสองคนเราจะกำลังจะมีรายการด้วย
อืม อืม อ่า ก็ติดตาม
รายการ ต้องติดตามต้องติดตามเนาะอ่ะฝากเราสองคนด้วยนะคะ
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเจ้ายินดีกัน